สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาหรือเรียกสั้นๆว่าบาร์ซ่า เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพของสเปน ตั้งอยู่เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของสเปน นั่นคือลาลิก้าลีกสเปน บาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลสเปน โดยชนะการแข่งขันลาลิก้าลีกสเปน 22 ครั้ง ชนะในโคปาเดเรย์ 25 ครั้ง และถ้วยอื่นๆในสเปนอีกจำนวน 15 ครั้งด้วยกัน นอกจากนี้บาร์เซโลนายังได้ประสบความสำเร็จในยุโรป โดยชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 ครั้ง ชนะเลิศคัพวินเนอร์สคัพ 4 ครั้ง ชนะเลิศยูฟ่าซูเปอร์คัพ 4 ครั้ง และชนะเลิศฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 1 ครั้ง นอกจากนั้นยังเป็นสโมสรยุโรปเพียงสโมสรเดียวที่มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทวีปในทุกฤดูกาล ตั้งแต่ปี 1955 เป็นหนึ่งใน 3 สโมสรที่ไม่เคยตกชั้นในลาลิก้าลีกสเปน ร่วมกับแอตเลติกบิลเบาและเรอัลมาดริด ในปี 2009 เป็นสโมสรแรกที่ได้แชมป์ 3 รางวัล คือลาลิก้าลีกสเปน โคปาเดลเรย์ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นำโดยชูอังกัมเป สโมสรถือเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแคว้นคาตาลัน โดยมีคำขวัญอย่างเป็นทางการว่า Més que un club แปลว่ามากกว่าสโมสร ส่วนเพลงประจำสโมสรคือเพลงกันเดลบาซาเขียนโดยคาเมปิกัสและชูเซน มาริอา เอสปินัส และนอกจากนั้นบาร์เซโลนายังเป็นสโมสรที่ร่ำรวยเป็นอันดับ 2 ของโลกในด้านรายได้ มีรายได้ประจำปีสูงถึง 398 ล้านยูโร สโมสรที่ยังเป็นคู่ปรับของบาร์เซโลนามาอย่างยาวนานนั่นคือเรอัลมาดริด และการแข่งขันของ 2 ทีมนี้เราเรียกว่าเอลกลาซิโอ ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2012 ถือว่าเป็นปีทองของยุคของบาร์เซโลนา ไม่ว่าจะเป็นการคว้าตัวดาวิดวิยาจากบาเลนเซีย กับค่าตัว 40 ล้านยูโร และการคว้าตัวฮาเวียร์ มาเชโรโนจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 19 ล้านยูโร นอกจากนั้นในศึกเอลกลาซิโอได้ถล่มเรอัลมาดริดคู่ปรับไปถึง 5-0 ในคริสตศักราช 2010 ในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 บาร์เซโลนายังครองแชมป์ลาลิก้าลีกเป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันด้วยคะแนน 96 คะแนน สำหรับในเดือนพฤษภาคม บาร์เซโลนายังสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแกร่งจากประเทศอังกฤษ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2011 ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษเอง โดยสกอร์อยู่ที่ 3-1 สำหรับนักเตะชุดปัจจุบันของบาร์เซโลนานั้นคับคั่งไปด้วยดาวดังอาทิเช่นเลโอเนล เมสซี่ ปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะคนนี้มีความสามารถสุดยอดและถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีซูเปอร์สตาร์ดาวดังจากบราซิลนั่นคือเนย์มาร์ อันเดรส อิเนียสตา ซาวี และรวมไปถึงคาร์เลส ปูโย กัปตันทีมบาร์เซโลนาและกัปตันทีมทีมชาติสเปน นี่คือทั้งหมดของ FC Barcelona